มีบ้านมีสวนมีชีวิตที่เรียบง่าย นี่คือรูปแบบที่ทำไมคนที่ใช้ชีวิตไปสักพักแล้ว จะไม่อยากอยู่กรุงเทพต่อ ในการเดินทางเราเห็นคนที่กลับภูมิลำเนาทำให้ท้องถิ่นนั้นๆ
และ
กลับมามีชีวิตชีวาทั้งตัวของผู้ที่ได้กลับมาด้วยที่ดูมีชีวิตชีวาจนน่าอิจฉาในบางโอกาสให้ย้อนไป
รวม
10-20 ปีก่อนที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพคงดูเชยในสายตาบางคนในเวลานี้ทุกอย่างดูกลับกันอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดนั้นคงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนลมได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว
การ แต่ ทั้ง ว่า
บางครั้งชีวิตเราคงต้องการบททดสอบเราเชื่อเรื่องเวลาที่เหลืออยู่หรือเชื่อในเป้าหมายที่วาดไว้ออกเดินทางผ่านทุกสุขจนมาถึงวันนี้ทุกเป้าหมายนั้นถูกทิ้งได้เสมอ
ก็ ว่า เมื่อ เมื่อ
เราต้องพบกับความไม่แน่นอนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเวลาที่เหลือของเรานั้นมากพอสำหรับเป้าหมายทุกอย่างในชีวิตหรือเปล่า
จะมี
ตอนนี้เราก็แค่ทำทุกวันให้มันดีเท่านั้นเอง